สวัสดีครับ ผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ นะครับ วันนี้ภารกิจหลักของ เอ็ม ก็คือต้องพาน้องไปอาบน้ำแต่งตัวให้สวยงามนะครับ พอดีเอารถจากสุราษฎร์ครับ ขึ้นมาที่กรุงเทพเพื่อจะส่งมอบลูกค้าในวันจันทร์นะครับ ที่ปทุมธานี งงไหมฮะ รถจากสุราษฎร์ครับ ขึ้นมากรุงเทพครับ เพื่อที่จะขับไปส่งที่ปทุมธานีครับผม รถขึ้นเทรลเลอร์มาครับ มันก็จะมีฝนตกนะครับ ฝุ่นละอองคราบน้ำฝนคราบน้ำอะไรพวกนี้ ดูไม่สวยงามเลยอ่ะ พี่เอ็มอยากให้ลูกค้าได้รถสวยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพาไปขัดสีฉวีวรรณก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไปถึงมือลูกค้าแบบสวยงามพระรามแปดนะครับ โอเคแล้วติดตามกันเรื่อยๆนะจ๊ะ สวัสดีครับ กรุงเทพมหานครครับ การจราจรคับคั่งเหลือเกินนะครับ ถ้าใครมีรถอยากจะขายเพื่อให้กรุงเทพรถไม่ติดก็ติดต่อพี่เอ็มมาได้นะจ๊ะ
กรุณารับบัตร Please ขอบคุณค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิ
ถึงแล้วครับ โอไฮโอโกไซมัสตอนนี้คุณอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราเอา Toyota Avanza มาล้างเคลือบสีให้มันแวววาวนะครับ ก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ car care นะครับ ของเสี่ยตั้มสามสองออโต้คาร์นะครับ แบรนด์ A Class Premium นะครับ ก็มีมาตรฐานดีนะครับ มีลายแห้งนะครับ มีห้องเคลือบแก้วนะจ๊ะรถหรูๆแล้วก็มีลายเปียกนะครับ ตรงนี้กำลังล้างรถน้องอวันซ่าสีขาวตะมุตะมิอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปส่งให้กับลูกค้าที่น่ารักครับพี่จ๋ากับพี่คมสันนะจ๊ะ เดี๋ยวล้างเสร็จเอามาเช็ดขัดเคลือบให้สวยๆเลยนะครับ